สวัสดีค่ะ วันนี้ทางกลุ่มเราจะมานำเสนอภาพรวมการดำเนินงานของบริษัท Contoso ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ซึ่งทางบริษัทนั้นเป็นบริษัทผลิตเครื่องทำกาแฟที่มีฐานการผลิตและมีสาขาอยู่หลายประเทศทั่วโลก ทางคณะผู้จัดทำจึงได้ทำการวิเคราะห์ข้อมูลสรุปรายงานสถานการณ์ของบริษัทและสาขา เพื่อให้ผู้บริหารเข้าใจถึงสถานการณ์ในปัจจุบันของธุรกิจ และสามารถนำไปใช้ในการตัดสินใจในด้านเชิงกลยุทธ์ต่อไปได้ค่ะ มาเริ่มกันที่ภาพรวมการดำเนินงานของบริษัทนะคะ ซึ่งในหนึ่งปีที่ผ่านมาทางบริษัทมีรายได้รวมทั้งหมด ห้าสิบหกจุดสี่สาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ ต้นทุนรวมทั้งหมด ยี่สิบสี่จุดสองหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ กำไรรวมทั้งหมด สามสิบสองจุดหนึ่งเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ จำนวนสินค้าที่สามารถขายได้อยู่ที่ทั้งหมด แปดพันสองร้อยห้าสิบ ชิ้น และมีจำนวนสินค้าที่ถูกส่งคืนทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสาม ชิ้นค่ะ โดยทางบริษัทนะคะมีจำนวนสาขาอยู่ทั้งหมด สามร้อยหก สาขา และมีจำนวนฐานการผลิตอยู่ที่ สองพันสองร้อยสามสิบสาม แห่งค่ะ จากภาพแผนที่ทั่วโลกนี้นะคะ จะมีวงกลมแสดงปริมาณการขาย โดยมีขนาดของวงกลมที่แสดงถึงปริมาณการขายมากน้อยแตกต่างกันไป จะเห็นได้ว่าในทวีปเอเชียนะคะมีวงกลมขนาดใหญ่ที่สุด และมีการกระจุกตัวอย่างหนาแน่นค่ะ รองลงมาคือทวีปยุโรป และทวีปอเมริกาเหนือ ซึ่งเมื่อได้ทำการเปรียบเทียบแล้วนะคะ จะแสดงให้เห็นว่าทวีปเอเชียนี้เป็นตลาดที่สำคัญของบริษัทค่ะ และข้างๆกันนี้นะคะ จะเป็นกราฟที่แสดงยอดขายรวมตามไตรมาสของแต่ละทวีป ซึ่งจากกราฟนะคะ จะสังเกตได้ว่าทวีปเอเชียนั้นมียอดขายสูงสุดในทุกๆไตรมาส รองลงมาคือทวีปยุโรปและทวีปอเมริกาเหนือค่ะ โดยทางบริษัทนะคะ จะมีโปรโมชั่นอยู่ทั้งหมด สอง แบบด้วยกัน ได้แก่แบบ no discount และแบบ seasonal discount ค่ะ และตามข้อมูลที่แสดงอยู่นี้นะคะ โปรโมชั่นแบบ seasonal discount นะคะ จะมีรายได้รวมมากกว่าแบบ no discount ค่ะ และทางบริษัทนะคะ มีช่องทางการขายอยู่ทั้งหมด สี่ ช่องทางด้วยกัน คือช่องทางการขายแบบแคตตาล็อก ช่องทางการขายแบบออนไลน์ ช่องทางการขายแบบ reseller หรือตัวแทนจำหน่าย และช่องทางการขายทาง store หรือทางหน้าร้านค่ะ มาดูกันที่ด้านสินค้าของบริษัทกันบ้างนะคะ โดยทางบริษัทนะคะจะมีการแบ่งระดับสินค้าออกเป็น สาม ระดับด้วยกัน ซึ่งได้แก่สินค้าราคาสูง สินค้าราคาปกติ และสินค้าราคาต่ำค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าอัตรายอดขายรวมของสินค้าราคาสูงนะคะจะอยู่ที่ สามสิบหกจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ สินค้าราคาปกติจะอยู่ที่ สามสิบหกจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ และสินค้าราคาถูกจะอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะในด้านพนักงานนะคะ ทางบริษัทมีจำนวนพนักงานอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น คน จากแผนภูมิวงกลมนะคะ จะเห็นได้ว่าทวีปอเมริกาเหนือมีจำนวนพนักงานมากที่สุด เนื่องจากมีช่องทางการขายทางหน้าร้านมากที่สุดค่ะ รองลงมาคือทวีปเอเชีย และทวีปยุโรปเป็นอันดับสุดท้ายค่ะ ต่อมาเราจะมาดูกันในด้านภูมิภาคและประเทศนะคะ ซึ่งบริษัทนะคะมีการขายสินค้าอยู่ในทั้งหมด สามสิบสี่ ประเทศหรือ สองร้อยหกสิบสาม เมืองด้วยกัน โดยเราจะมีสไลเซอร์แสดง สาม ทวีปที่มียอดขายสูงสุด ซึ่งได้แก่ทวีปเอเชีย ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด สิบห้า ประเทศ ทวีปยุโรป สิบเจ็ด ประเทศ และทวีปอเมริกาเหนือ สอง ประเทศค่ะ จากกราฟจะเห็นได้ว่าประเทศจีนนั้นมียอดขายมากที่สุด โดยมีรายได้โดยประมาณอยู่ที่ สิบเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยช่องทางการขายหลักคือช่องทางการขายทางหน้าร้าน ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด เจ็ด แห่งด้วยกัน นอกจากนี้ยังมีการขายผ่านทางช่องทางออนไลน์และผ่านตัวแทนจำหน่าย โดย สอง ช่องทางนี้จะมีสัดส่วนที่น้อยกว่าเมื่อเทียบกับช่องทางการขายทางหน้าร้าน จากกราฟจะเห็นได้ว่ายอดขายโดยประมาณของประเทศจีนนั้นอยู่ที่ สามจุดสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ และมีมูลค่าการคืนสินค้าโดยประมาณอยู่ที่ สองแสน ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถือว่าต่ำเมื่อเทียบกับยอดขายที่ขายได้ และเมื่อทำการ sort ascending and matrix จะเห็นได้ว่าประเทศโปรตุเกสนั้นมียอดขายต่ำที่สุด โดยมีรายได้ต่ำที่สุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น ดอลลาร์สหรัฐ และมีช่องทางการขายทางหน้าร้านเพียงช่องทางเดียว โดยยอดขายของประเทศโปรตุเกสโดยประมาณอยู่ที่ สองหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ และมีมูลค่าการคืนสินค้าโดยประมาณอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ดอลลาร์สหรัฐค่ะ ถัดมานะคะจะมาดูในเรื่องของการเงินของบริษัท โดยมีข้อมูลยอดขายที่คิดเป็นรายได้ ต้นทุนและกำไรดังนี้ค่ะ จากที่เห็นตรงนี้นะคะ จะแสดงภาพรวมทางด้านการเงินที่มี margin ประจำปีอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ โดยแบรนด์ที่มี margin สูงสุดคือแบรนด์ Adventure Works ซึ่งมี margin อยู่ที่ ห้าสิบสามจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ จากกราฟนี้นะคะ จะเห็นได้ว่ายอดขายต้นทุนและกำไรนั้น มีความผันผวนตลอดทั้งปี โดยเดือนที่มียอดขายมากที่สุดคือเดือนกันยายน และในทางกลับกัน เดือนที่มียอดขายต่ำที่สุดคือเดือนมีนาคมเมื่อได้ทำการเปรียบเทียบการดำเนินงานในแต่ละเดือน สามารถสรุปได้ว่า ห้า เดือนที่มีกำไรสูงสุดได้แก่เดือนกันยายน เป็นเดือนที่มีผลกำไรมากที่สุด รองลงมาคือเดือนตุลาคม เดือนธันวาคม เดือนสิงหาคม และเดือนพฤษภาคมตามลำดับค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นรายละเอียดของคำสั่งซื้อและการใช้ส่วนลดค่ะ โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นี้นะคะ จะมียอดขายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน ชิ้น และมีสินค้าที่ได้รับส่วนลดทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย ชิ้น จำนวนการคืนสินค้าอยู่ที่ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสาม ชิ้นค่ะ โดยทางบริษัทนะคะมีรายการโปรโมชั่นทั้งหมด สิบ รายการด้วยกัน โดยโปรโมชั่นที่ถูกใช้มากที่สุดคือแบบ No Discount และรองลงมาจะเป็นโปรโมชั่นในโซนเอเชีย เช่น Asian Holiday Promotion โซนยุโรป เช่น European Spring Promotion และโซนอเมริกาเหนือ เช่น North America Back to School Promotion ตามลำดับค่ะ จากกราฟนี้นะคะ เส้นสีน้ำเงินจะแสดงผลรวมของปริมาณการขาย ซึ่งจะเห็นได้ว่าปริมาณการขายนั้นมีความผันผวนตลอดทั้งปี โดยอาจเกิดขึ้นตามช่วงฤดูกาล ช่วงเทศกาลต่างๆ หรือช่วงโปรโมชั่นค่ะ ในส่วนของเส้นสีเขียวจะแสดงผลรวมปริมาณส่วนลด และเส้นสีม่วงจะแสดงผลรวมปริมาณการคืนสินค้า ซึ่งจะเห็นได้ว่าปริมาณส่วนลดและปริมาณการคืนสินค้าทั้งสองเส้นนี้ มีความผันผวนน้อยกว่าปริมาณการขาย โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นี้ บริษัทมีเพียง สาม แบรนด์ที่สามารถทำยอดขายให้กับบริษัทได้จากทั้งหมด สิบเอ็ด แบรนด์ ซึ่งได้แก่ แบรนด์ Adventure Works รองลงมาคือแบรนด์ Contoso และแบรนด์ Fabricant ในอันดับสุดท้ายค่ะ โดยสินค้าที่มียอดขายสูงสุด สาม อันดับแรกได้แก่ หนึ่ง Adventure Works Maker ซึ่งมียอดขายอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยสิบหก ชิ้น สอง Contoso Coffee Maker มียอดขายอยู่ที่ สามพันสามร้อยห้าสิบแปด ชิ้น และ สาม Fabricant Coffee Maker มียอดขายอยู่ที่ สามพันสามร้อยยี่สิบสี่ ชิ้น และจากวงกลมที่แสดงอยู่นี้นะคะ จะแสดงอัตรายอดขายรวมทั้งปีในแต่ละช่องทางการขายของบริษัทจากทุกสาขาทั่วโลก ซึ่งจะเห็นได้ว่าการขายทางหน้าร้านนั้นมียอดขายคิดเป็น สามสิบหกจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายทั้งหมด การขายทางออนไลน์มียอดขายคิดเป็น สามสิบสามามจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายทั้งหมด และการขายผ่านตัวแทนมียอดขายคิดเป็น ยี่สิบเก้าจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายทั้งหมด โดยทั้งหมดนี้จะแสดงให้เห็นว่าบริษัทนั้นมียอดขายจากการขายผ่านทางหน้าร้านเป็นหลักค่ะ
ทุกคนคงทราบกันแล้วว่าภาพรวมการดำเนินงานของบริษัทตอนนี้เป็นอย่างไร ในหน้าสุดท้ายนะคะ ทางคณะผู้จัดทำขอเสนอแนะวิธีการเพื่อสร้างการเติบโตให้แก่ทางบริษัทต่อไปค่ะ โดยทางกลุ่มเราคิดว่าควรพัฒนาประเทศที่มียอดขายเป็นอันดับหนึ่งและปรับปรุงประเทศที่มียอดขายต่ำสุดค่ะ ประเทศที่มียอดขายมากที่สุดคือประเทศจีน มีข้อเสนอแนะดังนี้ค่ะ หนึ่ง รักษาตลาดเดิมและขยายฐานลูกค้าใหม่ โดยมีการทำ research ความชอบของลูกค้า และนำมาปรับปรุงผลิตภัณฑ์เราค่ะ สอง ปรับปรุงกลยุทธ์ใหม่ให้ทันกับเทคโนโลยีที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เช่น การใช้ระบบ Internet of Things เข้ามาช่วยนั่นเองค่ะ สาม ขยายช่องทางการขายทางออนไลน์ให้มากขึ้น เนื่องจากนะคะประเทศจีนมีแนวโน้มตลาดออนไลน์ที่ใหญ่และเติบโตอย่างรวดเร็ว แต่ก็ยังมีช่องทางการขายทางออนไลน์เพียงหนึ่งแห่งเท่านั้นเองค่ะ และในส่วนของประเทศที่มียอดขายต่ำสุดคือประเทศโปรตุเกสค่ะ มีข้อเสนอแนะดังนี้ค่ะ หนึ่ง บริษัทควรทำการศึกษาและทำความเข้าใจเกี่ยวกับวัฒนธรรมการบริโภคกาแฟในประเทศ เพื่อให้แน่ใจว่าเครื่องชงกาแฟทางบริษัทเราสามารถตอบโจทย์พฤติกรรมการดื่มกาแฟของชาวโปรตุเกสหรือไม่ค่ะ สอง เพิ่มการรับรู้ผ่านการตลาด โดยมีการโปรโมทความเป็นเอกลักษณ์ของเครื่องชงกาแฟ และมีการสื่อสารผ่านแพลตฟอร์มโซเชียลต่างๆ ที่ทำให้ผู้คนเข้าถึงมากยิ่งขึ้น สาม การสร้างคู่ค้าและสร้างเครือข่ายกับร้านกาแฟ โดยร่วมมือกันกับร้านกาแฟหรือบาร์ที่มีชื่อเสียงเป็นที่นิยมในประเทศค่ะ สี่ มีการใช้บริการหลังการขายที่ดี เพื่อดึงดูดให้คนในประเทศสนใจเครื่องชงกาแฟทางบริษัทเราค่ะ ห้า ขยายช่องทางการขายให้มากขึ้น โดยเพิ่มช่องทางการขายทางหน้าร้านและทางออนไลน์ เพื่อให้ลูกค้าสามารถเข้าถึงสินค้าได้มากขึ้นค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ คือภาพรวมการดำเนินงานของบริษัท Contoso และข้อเสนอแนะของทางกลุ่มเราค่ะ ขอบคุณค่ะ